หนึ่งสองสามสี่ห้าไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับที่เคยมาถวายภัตตาหารเพลที่วัดบ้านกระบอกเป็นประจำประจำทุกปีนะครับ ปีนี้ก็มาเช้าๆเหมือนเดิมนะครับเนี่ย กำลังเริ่มแล้วนะครับ
มามาไหว้กว่าทุกปีบ่ปีนี่
นะครับ อันมีเจ้าหนี้เจ้าสินอยู่บ่เคยได้ปิดหน้าครับคือนี่ฮะ
ฮอดหน้าครับ
ซ่าเลยบ่นี่เหรอ
มันร้อนนะครับก็เลยได้ปิดหน้าแบบนี้ไว้นะ
มาช่วงบุญข้าวสากบ่แม่นบ่เนอะ หรือข้าวประดับดิน
เดือด ประมาณนี้แหละเตี้ย นะครับ
ไกลกลับไปก็น้ำท่วมพอดีช่วงนี้แหละ
อันสาขาใดนี่ฮือนี่มานี่ฮือ
ศรีเกตครับ
ศรีเกียรติ
ครับศรีเกต
ไก่ย่างวิเชียรบุรีศรีสะเกษกับ
ยางชุมน้อย
ย่างซุ้มน้อย
กับขุนหาญ
กับคุณหาร
กับแยกท่าพระธาตุเรืองรองครับ
แยกพระธาตุเรืองรอง
ครับสี่สาขา
สี่สาขานะครับนี่ เด้อนะครับไม่ตรงประการใดก็มาถามเอาเองนะครับนี่ นะครับคัดคนที่หล่อที่สุดนะครับมาย่างไก่นะครับนี่หันหน้ามาเบิ่งกล้องให้ในเด้อ ใครไม่หันมาปรับห้าร้อย <laughs> นี่นะครับนี่ นะครับ ต้องเป็นงานของผู้ชายนะครับโยมผู้ชายนะครับนี่ฝีมือเอกที่สุดนะครับนี่ เฮ็ดหยังเลยเนี่ย
ขีบไก่ครับ
จีบไก่ <laughs> หันหน้ามามองกล้องนี่เด้อนี่เด้อ นะครับมีเจ้าของร้านตัวจริงนะครับนี่สาขาใดนี่
ขุนหาญครับขุนหาญ
สาขากุนหารเนาะ โอ้ ส้มตำนะครับนี่ ปาดมือฝานตัวจริงตัวนี้เนาะ นะครับเนี่ย <laughs> มาน้ำกันจะค้นเลยนี่แม่ นะครับทำไม่ได้เลยนะครับนี่ <laughs> มันจะขาดช่วงนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับโยมมาถวายทุกปีทุกปีนะครับมาที่วัดบ้านกบอเงยหน้าไม่ถ่ายรูปเนี่ยมาเนี่ยมาภาพนิ่งเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามใครไม่ยิ้มปรับห้าร้อยเด้อ ยิ้ม เด้อนะครับ เอาในใส่น้ำหมดจังเสียบ นะครับใส่เกลือมากเท่าไหร่ยิ่งอร่อยมากนะครับ <laughs> เด้อวันนี้จะได้ชิม นะครับไก่ย่างและส้มตำนะครับจากร้าน ไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยเนาะ สาขาไหนแบบว่าไม่อีกได้ลืมได้บานนี่ฮะ
นี่สาขาท่าเรือ
สาขาท่าเรือ สาขาใดอีกบัน
อันใดอีกเนาะ
ฮึ สิไปถึงร้านบ่เนาะบันนี้เนาะ สาขาใดนี่ล่ะนี่ฮะ
ยางชุมน้อยค่ะ
ยางชุมน้อยทั้งผุนสาขาใดทั้งผุนบันนี้
อันนี้มาจากท่าเรือ
ท่าเรือเนาะ อันผู้เสือไล่นี่สาขาใดผู้เสือไล่นี่
ยางชุมน้อย
นะครับไม่กล้าหันหน้ามานะครับกลัวเมียน้อยจะเจอนะครับ <laughs> <laughs> ย่านเจ้านี่เห็นหน้าบ่เนาะมัน เด้อนะครับโยมตั้งใจนะครับมาถวาย ภัตตาหารไก่ย่างทุกปีทุกปีนะครับ กับผมอาตมาภาพก็มาถ่ายภาพทุกปีจนโทรศัพท์มันพังไปหลายเครื่องแล้วนะครับ เด้อทุกปีนะครับอีกสักครู่จะมาถ่ายอีกนะครับนี้ ใส่แบบมะละกอจังหน่วยละนี่ จำว่าได้ สิบกว่ากิโลนะครับนี่ นะครับผู้หญิงจะทำมะละกอเป็นส่วนมากผู้ชายจะเป็นไก่ย่างนะครับ เด้อนะครับนี่ จักกิโลละไก่ย่างบันจักตัวหรือนับเป็นจังใด
แปดสิบครับ
แปดสิบตัว ไก่ย่างแปดสิบตัวนะครับสามรูปต่อตัวนะครับพอดีเลยนะครับนี่ เพี้ยนเดี๋ยวเนาะจังสิได้ถวายเนาะ
แม่นครับ
นะครับก็จะย่างไปเรื่อยๆนี่นะครับนี่พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปใส่จักไม่หีบบานนี้
ตัวละตัวละสอง
ตัวละสองหีบ นะครับมีการลัดลวดด้วยนะครับ โอ้ มักไว้แต่เมื่อคืนบ่บานนี้
เพิ่งหมักครับหมัก
เพิ่งจะมักเตีย มาฮอดเวลาใดนี่มาฮอดวัดเกาบัวนี่แหม
ตีห้า
มาฮอดเกือบตีห้านี่ตี สว่างมาฮอดสว่างกับมาฮอดเลยตี อันออกแต่บ้านมาแต่ตีสี่พุ่นตีนี่
แม่นแล้วครับ
โอ้นะครับ สาขาท่าเรือสาขา
ไปเอื่น
ย่างชุ่งบ่ฮึ
แม่นครับ
กับสาขาอย่างอีกตัวนึงลืมไหม
ขุนหาญครับ
ขุนหาญนะครับ เด้อนะครับนิยมมาทำประจำประจำนะครับ มีความคุ้นเคยกับวัดบ้านเกาบอนะครับ โยมหยังก็เฮยอยู่บ้านอันนี่นะบ้าน พ่อหยังก็ลืมชื่อเพิ่นนี่หึ บ้านอีหยังนี่ใกล้ๆนี่หึบ้าน โอ้จะไม่ลืมชื่อคักเด้อบ้านนี้พ่อวิวิวัฒน์วิรัตหรือหยังก็หึ
อ๋อพอวิรัตครับ
แม่นมานำอยู่บ่ปีนี้
แม่นอยู่ครับ สาขาเพื่อนผมครับ
สาขาเพิ่นน่ะสาขาเพิ่นเหรอเตียง เด้อนะครับต้องขอโทษขอไปข้อมูลก็มาถามเอาตรงนี้นะครับเนี่ย ภาพก็มาถ่ายเอาตรงนี้นะครับ จังน้อยจะสิมาถ่ายอีกเด้อฉันเศร้าแล้วคุณสิมาถ่ายอีก นะครับตอนนี้กำลังรีบร้อนอยู่นะครับก็เลยไม่มองกล้องเลยนะครับ อาจจะเห็นแต่ใบหูนะครับ <laughs> เออญาติโยมมาถวายไก่ย่างวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ ร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับมาถวาย เตรียมไก่ย่างถวายนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนี่ มะนาวนะครับนี่ใส่ตำหุงหรือใส่หยังนี่ฮือนี่ ใส่ตำหุง เอาบ่ไปกินข้าวเขาก่อนบ่ กินตอนไหน หือ เอา นะครับกำลังจะมาเรียกไปทานข้าวนะครับนี่ กลัวไก่จะดิ้นนะครับก็เลยมัดสองมัดไม้เลยนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับนี่ ใกล้สุกแล้วบ่นี่แม่ สุกแล้วก็มีเตรียม นะครับเนื่องจากอากาศร้อนนะครับก็เลยใส่อีโม่งแบบนี้นะครับอย่าตกใจนะครับไม่ได้ไปปล้นที่ไหนนะครับ <laughs> ใส่เวลาโดนเปิ้ลจะจังแล้วนี่เฮ้อแต่ละอันนี่แต่ละตัวแต่ละตัวนี่
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับ
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีว่ามือแดดร้อนๆสิบ่ปะโทษซะบ่แม่ คักเติบอยู่เตีย นะครับ ทึงฮ้อนทึงควนเตีย อัน ร้านอีหยังก็คือตอนเพิ่นม่วนลูกตาไปฉันอยู่บ้านเฮ้อ อยู่ร้านนี่ซื้อร้านวังใดล่ะนี่
ไก่ย่างวิเชียรท่าเรือครับสี
ไก่ย่างวิเชียรบุรีท่าเรือศรีสะเกษนะครับไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่ รู้สึกว่าจะเจอหน้าเจอตาอยู่นี่นะครับนี่
ชุดนี้แหละครับ
ชุดนี้แหละเตี้ย นะครับมาหลายปีแล้วนะครับมาถวาย โยมพ่อวิรัตสิมาตอนไหนล่ะนี่
ที่แม่จักหน่อยครับ
จักหน่อยเนาะนะครับปล่อยลูกปล่อยหลานมาก่อนนะครับนี่ อันนี้ใส่ตำหุงหรือใส่หยังนี่
ใส่ส้มตำค่ะ
ส้มตำนะครับ ไก่ย่างกับส้มตำมันเป็นของคู่กันนะครับขาดกันไม่ได้นะครับนี่ เด้อใบมะกรูดก็ขาดไม่ได้นะครับ มะนาวก็ขาดไม่ได้นะครับ <laughs> ยังเพิ่นเพิ่นเอาข้าวต้มมาตั้งปีบ่หรือไปย่างไปกินญี่ปุ่น
เพิ่นยกมาให้อยู่ติค่ะ
โอ้สาธุนะครับนี่พระอาจารย์พระครูนะครับเมตตาลูกหลานนะครับที่มา ย่างไก่นะครับถวายที่วัดบ้านเกาบอนนะครับโยมมาทำประจำประจำทุกปีนะครับ อันอยู่น้ำกันนี่จักสาขานี่อยู่นี่แม่นี่
สี่เนาะสี่สี่
สาขาได้แน่ว่ามาอีกก็ลืมเบิดแล้วได้นี่
มีอยู่ขุนหาญ
สาขาขุนหาร
มีอยู่แยกพระธาตุเรืองรองกับ
เอียงกบสาขาขุนหารสาขาได้อีกบัน
แยกพระธาตุเรืองรองครับ
แยกพระธาตุเรืองรอง
สาขายางชุมน้อยครับ
สางยางชุมน้อย
สาขาท่าเรือศรีเกษครับ
ท่าท่าเรือศรีเกตนะครับศรีสะเกษนะครับนี่เด้อนะครับโยมมาถวายทุกปีนะครับ แต่ว่าร้านสาขาเยอะเหลือเกินนะครับ หลังจากร่ำรวยจากการขายไก่ย่างแล้วนะครับก็นำมาถวายพระที่วัดบ้านโกบอนะครับนี่ แปดสิบตัวด้วยกันนะครับ หมักมาเรียบร้อยนะครับนี่ โอ้ วัง สิบโมงสิแล้วบนนี่สิบโมงนี่ แล้วเนาะ นะครับตัวละประมาณยี่สิบนาทียี่สิบกว่านาทีนะครับ โชคดีที่อากาศยังไม่ร้อน ถ้าอากาศร้อนกว่านี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับนี่ต้องใส่ <laughs> หน้ากากกันความร้อน <laughs> ถุงมือด้วยนะครับนี่ <laughs> เน้นที่สุดก็คือ เอ็มร้อยกับ คาราบาวนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับนี่ ฝ่ายมะนาวนะครับนี่ ซุปอันซุปีมามาช่วงใดคือซุปีคือประมาณช่วงนี้บ่คือ มาช่วงนี้แหละติ เดือนกันยานะครับโยมมาทุกปีทุกปีนะครับเป็นบุญพิเศษโดยเฉพาะปีนี้นะครับ ช่วง บ่ายโมงนะครับเป็นงาน ชาปนกิจศพหลวงปู่อ่อนนะครับญาติโยมก็เลยมามากนะครับครูบาอาจารย์ก็เลยได้บุญพิเศษนะครับช่วงเช้ามีภัตตาหารเบาๆนะครับช่วงเพลค่อยจะเป็นนี่นะครับนี่ ไก่ย่างนี่นะครับนี่ไก่ย่างกับส้มตำนะครับ
เขากับน้ำแปลกๆตามได้เงินดีเลย
โอ้ <laughs>
ขนมถ้วยถ้วยละ
มาด้วยกันหลายสาขาด้วยกันนะครับเด้อเอาขอหยุดไปเอาโอกาสไปถ่ายด้านในก่อนนะครับ เอา สงสัยทีมงานไปอยู่ข้างนอกหมดนะครับเนี่ย ใกล้จะสุกแล้วบ่เนี่ย
ใกล้ละค่ะ
เอื้อนอีหยังล่ะนี่ฮะ
อันต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะ
ต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับนี่ ถ้าสนใจไปที่ไหนล่ะนี่ฮะ
อันอยู่ร้านไก่ย่างศรีสะเกษค่ะอยู่ท่าเรือ
ไก่ย่างศรีสะเกษท่าเรือนะครับ เนื้อนะครับนี่กำลังทำ ต้มแซ่บนะครับซี่โครงหมูนะครับนี่
อยู่ผู้เดียวบ่มักหมู
<laughs> เพื่อนอยู่ด้านนอกนี่นะครับนี่ กำลังย่างไก่อยู่ด้านนอกนะครับโยมมาถวายประจำประจำทุกปีนะครับเด้อขออนุโมทนานะครับ มาตอนนี้แม่ชีแม่ขาวก็เพิ่มพลังเหมือนกันนะครับ กำลังเห็นอย่างเหรอเนี่ย
น้ำมะนาวน้ำชามะนาว
ชามะนาว
วันนี้น้ำมะนาวคือท่านมิชา
นะครับ นะครับบีบน้ำไว้นะครับส่วนเปลือกนั้นเอาทิ้งนะครับ <laughs>
เป็น น้ำยา
เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้ากำลังจะมาขอข้อมูลนะครับเพื่อจะไปลงเฟซนะครับลงไปแล้วได้แต่ร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับก็เลย <laughs> มันคงจะซ้ำกันหลายที่นะครับก็เลยมาขอข้อมูลอีกนะครับเพื่อจะไปนะครับทำแคปชั่นนะครับ ที่หน้าเฟซนะครับ เด้อ นี่นะครับโยมมาแต่เช้าๆนะครับ มาเตรียมไก่ย่างถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านกบอมาทุกปีนะครับประมาณช่วงเดือนกันยานี้นะครับแต่ว่าปีนี้มันแปดสองหนนะครับก็เหมือนกับมัน โยมเข้ามาช้านะครับ นะครับ ลายมือนี่ต้องเดาใจนะครับ <laughs> โอ้ย เป็นแต่ลำบากใจ <laughs> นะครับลายมือเหมือนกับผมอาตมาภาพเลยนะครับนี่ <laughs> นะครับสอเสือมันยอยักษ์นะครับ เด้อนะครับทวงแต่คนอื่นอยู่เรื่อยเลยนะครับเอาโยมแม่กินข้าวและบ่นี่ เอาเข้าไปกินทางในที่ล่ะ เด้อนะครับ <laughs> เช้านี้น้ำมูนี่แหละเตรียม นะครับ โยมมาเตรียมไก่ย่างนะครับไก่ย่างส้มตำแล้วก็ นะครับ ต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับด้านในนะครับ เพื่อจะถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านกบนะครับมาประจำทุกปีทุกปีนะครับ เด้อส่วนรายละเอียดชื่อก็ค่อยฟังกับพระเดชพระคุณหลวงตาก็แล้วกันนะครับ กำลังให้แผนกบัญชีนะครับเขียนรายละเอียดให้นะครับ โอ้ยจะได้เดาใจฟ้านะครับนี่ <laughs> นะครับ ปากกาบ่ออกเนาะ นะครับต้องเปลี่ยนปากกาใหม่แล้วนะครับนี่ <laughs> ตอนแรกก็งงนะครับว่าทำไมใส่หน้ากากใส่อีโม่งนะครับ โยมเขาบอกว่ามันร้อนนะครับมันร้อนนะครับ นี่ถ้าอยู่ที่ร้านนะครับประมาณช่วงเที่ยงช่วงอะไรนี่คงเต็มที่นะครับ ใช้เวลาประมาณตัวละยี่สิบกว่านาทีนะครับกว่าจะสุกนะครับ เด้อ ขออนุโมทนานะครับโยมเขามีกุศลศรัทธานะครับ นำไก่ย่างส้มตำนะครับอาหารต่างๆมาถวาย ที่วัดบ้านกบเป็นประจำประจำนะครับ บ้านหนองจอกหรือบ้านใหญ่หรือบ้านต้นตำรับหรือ หนองจอกนี่เนาะ นะครับบ้านหนองจอกนี้นะครับแต่ว่าไปเจริญก้าวหน้าอยู่โน่นนะครับ ศรีสะเกษโน่นนะครับ ศรีสะเกษเด้เนาะ ศรีสะเกษนะครับ ท่าเรือนะครับที่ท่าเรือ โอ้หลายอย่างด้วยกันนะครับบอกสามครั้งแล้วนะครับแต่ว่าลืม <laughs> ลืมทุกครั้งนะครับนี่